สัก 2-3 เดือนก่อนนะคะ มีอาการปวดฟัน แล้วทีนี้ก็คือคุณหมอแนะนำให้ถอนฟัน พอเราถอนฟันไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องของการเคี้ยวหรือการพูดหรืออะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันไม่สะดวก คุณหมอก็เลยให้คำแนะนำว่าเป็นวิธีการรักษารากเทียม อีกหนึ่งปัญหาที่ต้องการเข้ามารักษาที่ AT U Dental Clinic นะคะ ก็คือการครอบฟันค่ะ ก็คือฟันที่มีปัญหานะคะ ก็จะเป็นฟันหน้า หลังจากที่ได้รับการปรึกษาจากคุณหมอนะคะ ก็คุณหมอก็คือการตรวจฟันที่ค่อนข้างละเอียดมาก แล้วก็แนะนำการรักษาให้ตรงจุดกับตัวเนื้อฟันของเราค่ะ เพื่อนๆนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับฟันนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาใช้บริการที่ AT U Dental Clinic รับรองว่าคุณหมอเก่งมีประสบการณ์ปลอดภัยแน่นอนค่ะ